TIRTIR ตลับดำตามที่เพื่อนๆเรียกร้องขอเข้ามากันเยอะมาก เรียกว่าเขาปกปิดได้ดีตามสไตล์คุชชั่น TIRTIR นะคะ แต่ปกปิดจึ้งปกปิดเลิศเนื้อเขาก็ยังมีความบางเบาอยู่นะบิ๊กก็ยังหาความต่างของมันไม่ได้คืออาจจะคุมมันได้ไม่เลิศเท่าไหร่ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ ก็ยังเป็นซีรีส์ภาคต่อจากคุชชั่น TIRTIR อยู่เหมือนเดิมนะคะ ครั้งนี้บิ๊กมาแล้วนะคะกับ TIRTIR ตลับดำตามที่เพื่อนๆเรียกร้องขอเข้ามากันเยอะมาก คือยิ่งมีเพื่อนๆขอเยอะบิ๊กยิ่งคาดหวังมากๆเลยนะคะ กับคุชชั่น TIRTIR ตลับดำตัวนี้ หลังจากที่เราประทับใจคุชชั่น TIRTIR ตลับเทาแล้วก็ TIRTIR ตลับแดงไป แต่ว่าแอบมีความนอยกับคุชชั่น TIRTIR ตลับชมพูอยู่ มาดูซิว่า TIRTIR ตลับดำตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ ใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกัน ถ้าทำหมดแล้วก็ไปดูกันเลย วันนี้เราอยู่กับ TIRTIR Make Fit Cushion คือไม่รู้ว่าอันนี้คือ The Original TIRTIR Cushion หรือเปล่า เป็น TIRTIR ตลับแรกรุ่นแรกไหม ใครมีข้อมูลคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เพราะว่าบิ๊กสังเกตว่า TIRTIR Cushion ทุกตัวเลยจะมีคำว่า Make Fit ก่อนที่จะมีชื่อรุ่นต่างๆ ตามท้ายอ่ะ อย่างเช่น Make Fit Red Cushion Make Fit Aura อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันแค่ Make Fit Cushion ไปเลยบิ๊กเลยอนุมานเอาเองว่ามันอาจจะเป็นคุชชั่น original ตลับแรกของแบรนด์หรือเปล่าอ่ะใครมีความรู้มีข้อมูล คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าบิ๊กคิดถูกหรือเปล่า สีที่บิ๊กได้มาก็ ยี่สิบเอ็ด เอ็น เหมือนเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวบิ๊กมาลอง swatch สี ยี่สิบเอ็ด เอ็น ของคุชชั่น สาม ตลับนี้ว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้ดูประกอบการตัดสินใจนะ อ่ะ นี่นะคะ swatch สีคุชชั่น TIRTIR ในสี ยี่สิบเอ็ด เอ็น ทั้ง สาม รุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นตลับดำ ตัวนี้จะเป็นตัว All Cover ตัวนี้จะเป็น Aura นะคะบิวว่าสีไม่ได้ต่างกันนะบิวว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด เอ็น ที่แบบเขาทำเฉด undertone สีมาได้แบบตรงกันเป๊ะๆทั้ง สาม รุ่นเลยนะคะ แต่ก็จะเห็นว่า สาม สีนี้พอ swatch ลงที่หลังแขนบิ๊กค่ะ ก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าน้องเขาอมชมพูค่อนข้างมากนะ แขนบิ๊กอ่ะมันจะมีความขาวเหลือง แต่สีคุชชั่นที่ลงไปก็คือชมพูฉ่ำคุชชั่นตัวนี้นะคะคำเคลมก็คือเขาเป็นคุชชั่นที่ Super Stay Fitting ก็คือติดทนแบบอยู่กับหน้าเราแน่นๆ เกาะยึดติดไม่ยอมไปไหนเลย ก็มาดูซิว่าเขาจะติดทนแค่ไหนนะคะ ถ้าใช้ในอากาศเมืองไทย นอกจากนี้นะคะเขายังเคลมว่าตัวนี้เป็น Satin Cover Long Lasting เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือติดทนยาวนานตามสไตล์คุชชั่น TIRTIR ก็คือติดทนยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ และตัวเนี้ยจะให้เป็น satin finish ก็คือมีความ matte matte แบบ satin matte แบบไม่แห้ง มีความแบบนุ่มฟูอยู่อะไรประมาณนี้ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่เหมาะกับผิวมันผิวผสม แต่เขาก็บอกว่าทุกสภาพผิวใช้ได้ ก็มาดูซิว่าผิวผสมค่อนไปทางแห้งแบบบิ๊กใช้แล้วจะเป็นยังไง หลังจากตัว All Cover ครั้งที่แล้วใช้แล้วมันแบบยังงงๆนอยๆอยู่ตัวนี้จะทำให้บิ๊กหายนอยได้หรือเปล่านะคะ มาค่ะลองใช้กันดีกว่า วันนี้มีสิวด้วยแล้วเป็นสิวแบบอักเสบทุกคน ใครบอกว่าบิ๊กหน้าดีไม่เลยเนี่ย สิวอักเสบนะคะ เปิดเข้ามาก็หน้าตาคุ้นเคย คุชชั่น tirtir มาในรูปทรงไข่เหมือนเดิมนะคะ กด แล้วลงไปที่หน้ากันเลย การปกปิดก็ เรียกว่าเขาปกปิดได้ดีตามสไตล์คุชชั่น tirtir นะคะ Medium to full coverage อยู่ที่ว่าเราจะบิวแค่ไหน แต่ปกปิดจึ้งปกปิดเลิศเนื้อเขาก็ยังมีความบางเบาอยู่นะคะ ไม่ได้หนักหน้านะ บิ๊กว่าถ้าเทียบความแบบความหนาของเนื้อคุชชั่นน่ะ ตัว tirtir ตลับแดงบิ๊กรู้สึกว่าอันนั้นหนาหนาสุดแหละ ส่วนรุ่นอื่นก็เนื้อบาง ไม่หนักหน้านะคะ แต่แบบ tirtir ตลับแดงมันจะมีความแบบความแน่นของเนื้อคุชชั่นค่อนข้างเยอะ ขออนุญาตส่องกระจกใหญ่ การปกปิดดีนะคะ การเบลอรูขุมขนทำได้เลิศ finish เป็น matte แต่ก็ไม่ได้ matte มาก ยังมีความเล่นแสงหน่อย satin finish ใดๆ การปกปิด medium to full coverage นะคะ บิ๊กก็ลงไป layer ที่ไม่ได้เต็ม steam ของน้องเขาก็ยังให้การปกปิดที่โอเคอยู่ อ่ะ มาลงอีกข้างหนึ่งกัน บิ๊กจะมาเล่าความลับเกี่ยวกับหน้าบิ๊กให้ฟัง คือบิ๊กเป็นคนที่ถ้าถูกทักว่า อุ๊ย ช่วงนี้หน้าดีจัง ผิวดีจัง ไม่มีสิวเลยอย่างเงี้ย สิวก็จะขึ้น หน้าก็จะแบบอย่างนี้อ่ะ หน้าก็จะอย่างนี้ คือบิ๊กเป็นมาตั้งแต่ แต่เด็กๆแล้วอ่ะ มัธยมมหาลัยอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นความจริงทุกครั้งนะที่ มีคนทักว่า เอ้ย หน้าดีขึ้น สรุปหลังจากนั้นไม่กี่วัน สิวบิ๊กก็จะขึ้น แล้วก็ จะเป็นสิวอักเสบด้วย แล้วรักษาแบบ หลายอาทิตย์นะกว่าถึงจะหายดีนะคะ แล้วคลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์กันฉ่ำเลยว่า โอ้ยคุณบิ๊กหน้าดีจังมาแชร์ skincare routine ให้หน่อย เป็นไงล่ะ วันนี้ สภาพนี้เลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆนะ เหมือนหน้าบิ๊กมันรับรู้ได้อะต่อมสิวในร่างกายบิ๊กมันรับรู้ได้ว่า เออถ้ามีคนทักว่าหน้าบิ๊กดีขึ้น เขาจะมีความแบบโอ๊ยน้อยใจอยากจะแสดงตัวออกมาว่า ฉันก็มีสิวนะ หน้าเนี้ยสิวก็ทำงานอยู่นะ ก็แบบผุดออกมาเลย ก็ยังเป็นอย่างที่เห็นสภาพนี้ หน่อยหน่อย ใครมีประสบการณ์แบบบิ๊กบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ลงไปแล้วทั้งสองด้านนะคะ หน้าคือเนียนมาก อันนี้บิ๊กไม่ได้ลงเยอะนะ บิ๊กลง layer ที่จะบางๆเบาๆนะคะ แต่เขาก็ยังให้การปกปิดที่ดี ผิวสวย ผิวสวยนะว่าไม่ได้ ชอบ บางเบาไม่หนักหน้าการปกปิดดีเบลอรูขุมขนสวย แล้วก็ไม่ดู matte แห้งจนเกินไปนะคะ แต่เรื่องการติดทนเขาจะยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวบิ๊กทดสอบให้ดูวันนี้อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนจะไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก็มาทำเนียมใหม่ของช่องเรานะคะ ครึ่งหน้าฝั่งนี้นะคะบิ๊กจะลงด้วยแป้งฝุ่นเซตไปบางๆเบาๆแล้วกันมาดูเปรียบเทียบว่าข้างที่ลงแป้งกับไม่ได้ลงแป้งอ่ะมันต่างกันหรือเปล่านะคะ แป้งที่ใช้ก็ตัวเดิมเจ้านาง Diamond Translucent นะคะ นี่ฝั่งนี้ลง ฝั่งนี้ไม่ลงก็จะเห็นว่าฝั่งนี้ดู matte ขึ้น แต่ยังเป็นผิวธรรมชาติอยู่ ฝั่งนี้ไม่ได้ลงนะคะก็จะมีความฉ่ำเล่นแสงแบบนิดหน่อยอ่ะส่วนใครที่ขอ skincare routine มานะคะ บิ๊กสัญญาว่ามาแน่ แต่ขอไปรักษาสิวให้มันดูแบบดูหน้าดีขึ้นหน่อย คือจะมาแชร์ skincare routine แต่ว่ามีสิวที่มันแบบปะทุอยู่มันก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวขอไปรักษาสิวแล้วเดี๋ยวมาแชร์กันว่าบิ๊กใช้อะไรบ้างนะคะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย แกเอาจริงๆนะ คุชชั่นสองอันเนี้ยบิ๊กก็ยังหาความต่างของมันไม่ได้ คือมันเป็น finish matte เหมือนกัน ให้ความปกปิดแบบสูสีกันมาก medium to full coverage นะคะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ มันมันดูไม่ต่างกันเลย แต่เขาผลิตขึ้นมาทับลายกันทำไมบิ๊กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ อ่ะ anyway ให้ดูงานผิวแบบใกล้ๆนะคะ ฝั่งนี้ไม่ได้ลงแป้ง ฝั่งนี้ลงแป้งไปนะ ผิวสวย สวย สวย ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตทีหนึ่งตอนเย็นนะว่าหน้านี้จะรอดทั้งวันหรือเปล่า กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง หน้านี้นะคะ เราใช้คุชชั่น tirtir ตลับดำนะคะ Make Fit Cushion อ่ะ เป็นไงบ้าง บิ๊กมีซับหน้าด้วยกระดาษทิชชู่เป็นหนึ่งครั้งนะคะ มีเนื้อคุชชั่นติดทิชชู่มาแบบน้อยมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีส่วนไหนที่เนื้อคุชชั่นหลุดเป็นพิเศษนะคะ การติดทนอะไรต่างๆยังทำได้ดีอยู่นะคะ หน้ายังดูมีเนื้อคุชชั่นอยู่ ยังดูหน้าเนียนสวยอยู่โอเคเลยนะคะ ส่วนความมันก็มีบ้างนะ บิ๊กรู้สึกว่าคุชชั่น tirtir รุ่นเนี้ยอาจจะคุมมันได้ไม่เลิศเท่าไหร่ จริงๆ เรื่องการคุมมันของคุชชั่น tirtir ถ้าคนหน้ามันมากๆ บิ๊กรู้สึกว่าอาจจะไม่เข้ากับคนผิวมันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาคุมมันได้ไม่เลิศนะ อาจจะเพราะน้องเขาเป็นคุชชั่นเกาหลีด้วยมั้ง บิ๊กผิวผสมเข้าไปทางแห้งความมันได้ประมาณนี้นะคะ มีหน้าแก้ม T-zone หลักๆนะ แต่อันเนี้ยก็ซับหน้าด้วยทิชชู่ไปแล้ว ความมันก็จะหายไปประมาณนึง ตอนที่ยังไม่ซับหน้ามีทั้งเหงื่อทั้งความมันรวมกันหน้าก็แบบ dewy ใช้คำว่า dewy แล้วกันเนาะ อาการผิวไม่สวยก็มีในปริมาณกลางๆนะคะ คือบิ๊กมีปัญหากับคุชชั่น matte ของ tirtir คือใช้แล้วมันจะมีเป็น เป็นคราบเป็นขุยประมาณนี้นะคะ คือครั้งที่แล้วอ่ะตัว All Cover น้องเขาค่อนข้าง matte บิ๊กใช้กันแดดของ Beauty of Joseon ไป ก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเออตัวนั้นมันแบบอาจจะฉ่ำไปหรือเปล่า วันนี้บิ๊กก็เลยเปลี่ยนนะคะมาใช้กันแดดของศรีจันทร์ตัวสูตรคุมมันสีเขียวนะคะ แต่พอใช้แล้วอ่ะมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ก็คือคุชชั่นรุ่น matte TIRTIR จะไม่เข้ากับสภาพหน้าบิ๊กเลยเหรอ คือตัวตลับแดงกับตัวรุ่นออร่าตลับเทาคือแบบถูกใจกินใจบิ๊กไปเลยนะ เอาใจบิ๊กไปได้แบบทั้งดวง แต่รุ่น All Cover กับตลับนี้มันไปกับหน้าบิ๊กไม่ได้ ขออภัยเพื่อนๆที่แบบมาเชียร์ให้ลองใช้คุชชั่น TIRTIR ตลับดำด้วยนะคะบิ๊กใช้แล้วมันแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่ คือถามว่าผิวสวยไหมก็สวย แต่มันมีตัวที่สวยกว่านี้ ตัวที่เลิศ ตัวที่โฮ่ง ตัวที่สับกว่านี้นะคะ ผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมงก็เป็นประมาณนี้ค่ะ โอเค มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น TIRTIR ตลับดำตัวนี้นะคะ หนึ่ง เรื่องการปกปิดนะคะ ตัวนี้เขาก็ให้การปกปิดที่เลิศที่โฮ่งนะ คือ medium to full coverage ได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะบิวการปกปิดได้มากน้อยแค่ไหนนะ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย การปกปิดบิ๊กก็ให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ความบางเบานะคะ ถึงจะให้การปกปิดที่ดี แต่ตัวนี้เขาก็บางเบาสบายกลืนกับหน้าได้แบบดีเลยนะคะ ความบางเบาบิ๊กให้ สิบ เต็ม สิบ ค่ะ สาม การควบคุมความมันนะคะ บิ๊กก็ยังแอบแปลกใจอยู่ว่าน้องเขาเป็นคุชชั่นแบบ matte แล้วก็เขียนว่าเหมาะกับผิวผสมผิวมันนะคะ แต่การคุมความมันน้องเขาก็ยังทำได้ไม่จึ้งใจเท่าไหร่ ซึ่งบิ๊กผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ มีความมันออกมาในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเลยนะ บิ๊กขอให้คะแนนการคุมมันที่ หก เต็ม สิบ สี่ การติดทนนะคะ คุชชั่นจากบ้าน TIRTIR เขาขึ้นชื่อเรื่องความติดทน long lasting อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ทำถึงในมาตรฐานของคุชชั่น TIRTIR นะคะ การติดทนเอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ ค่ะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง ผ่านทั้งเหงื่อความร้อนมีการซับหน้าด้วยทิชชู่นะคะ ก็ไม่ได้มีจุดไหนที่มันหลุดเป็นพิเศษนะคะ มีเนื้อคุชชั่นติดอยู่ที่หน้าแบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนเช้าเลย ห้า ความผิวสวยนะคะ คือ finish หลังลงไปอะค่ะ ก็เป็นคุชชั่นอีกหนึ่งตัวที่ให้ความผิวสวยแก่หน้าเลย คือเบลอรูขุมขนดีนะคะ finish สวยเป็น matte ที่ไม่ได้ดูแห้งนะคะ เป็น satin matte นะ ตามที่แบรนด์เขาบอก ผ่านไประหว่างวันนะคะ สิบ ชั่วโมง อาการเป็นคราบผิวไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างนะ บิ๊กเลยจะให้คะแนนความผิวสวยสำหรับน้อง TIRTIR ตลับดำอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ มารีวิวให้แล้วนะคะ ตามคำขอสำหรับคุชชั่น TIRTIR ตลับดำที่เพื่อนๆขอมากันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างถูกใจคลิปนี้กันหรือเปล่า เหมือนจะยังมีคุชชั่น TIRTIR อีกรุ่นหนึ่งก็คือตลับสีขาวนะคะ ใครอยากให้บิ๊กรีวิวก็ลองคอมเมนต์มาดู ถ้ามีเพื่อนๆขอมาเยอะบิ๊กอาจจะ F น้องเขามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้บิ๊กก็ต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันค่ะ บ๊ายบายใครสนใจคุชชั่น TIRTIR ตลับดำนะคะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเลย บิ๊กทิ้งลิงก์ Affiliate ไว้ให้ใน description box นะคะ ก็ไป กดตรงนั้นได้บิ๊กก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วบ๊ายบาย